มาถึงคลิปเต็มแบบรอบคันกันแล้วนะคะ Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ เลขไมล์ 130,000 กิโลค่ะ ราคา 419,000 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ใครนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เซลแอนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่คันต่อไปนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 1 ค่ะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะสำนักงานใหญ่นะคะพี่ๆขาใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะสามารถเข้าแวะเวียนนะคะมาเยี่ยมชมพวกเราได้เลยนะทุกวันนะคะ เอาละค่ะสำหรับเจ้าอันติสคันนี้นะคะเป็น 1.6G นะคะปี 2019 เลขไมล์ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มากได้มายอะไรเลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปดูนะคะออปชันนะคะของคันนี้กันนะคะพี่ๆขา
Wow.
อ่ะด้านหน้า นะคะพี่ๆได้เป็นไฟแบบ ฮาโลเจนนะคะพี่ๆขามีไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ อ่ะด้านหน้านะคะกระจังหน้านะคะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ส่วนลิ้นหน้าได้มาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ สีดำสวยๆเลยนะคะคันนี้นะล้อแม็กนะคะพี่ๆขาล้อแม็กได้เป็นขอบ 16 ค่ะยางปี 2022 นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ครบๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ด้านมือจับนะคะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆขาใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะคะ ราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะคะด้านท้ายหล่อๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยมากสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สีดำตัวจริงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะพี่ๆนะไฟท้ายไม่มีแตกมีลายเลยนะคะ ไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไฟทับทิมมีมาให้แบบครบๆกันเลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะคันนี้นะ ใครที่ เพิ่งหัดขับรถนะคะ หรือว่ามีรถคันแรกนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ฝาประตูด้านหน้านะคะ ได้มาเป็นสีครีมตัดดำแบบนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เหลี่ยมสันนะคะ ตัวรถต่างๆนะคะสครับเพจเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีบุบมีบี้เลยนะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเสาเอนะคะ เดี๋ยวให้ดู น็อตไม่มีแกะขยับเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพี่ๆขา โอ้โหสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่เสา B บ้างนะคะ ด้านนี้ น็อตไม่มีแกะขยับนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบๆนะคะคันนี้เพิ่งเข้า service มาด้วยนะคะพี่ๆขายังใช้กันได้อีกแบบยาวๆเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะพี่ๆขาเบาะได้เป็นสีครีม เบาะสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มแบบ เบาะเป็นสีครีมนะคะ เพิ่มแบบว่าให้มองดูแล้วนะคะ สะอาดตานะคะทำให้ ความรู้สึกด้านในรถนะคะ ดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวแอนให้ดูนะคะแอร์นะคะแอร์เป็นทรงแบบ ออก modern นิดนึงนะคะ มาพร้อมปุ่ม สตาร์ทเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้เป็นกุญแจนะเถิบลงมานะคะ ตรงนี้เป็นพับกระจก มองข้างนะคะพี่ๆขาส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้เปิดกระโปรงหน้านะ อยู่ด้านนี้นะคะ มีช่องเก็บของเล็กน้อยตรงนี้นะคะ เก็บบัตรอะไรได้นะพี่ๆขา ด้านล่างค่ะเป็นฝาถังน้ำมันแบบนี้นะจ๊ะโอ้โหเบาะคันนี้ อันนี้สภาพเพิ่งเข้าเลยนะพี่ๆเบาะตึงมากๆเลยนะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ จัดไปได้เลยคันนี้หล่อจริง พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะพี่ๆขา อ่ะเดี๋ยวแอนให้ดูภายในนะ โอ้ยสะอาดสะอ้านนะคะ คอนโซล ไม่มีรอยเลอะรอยสกปรกเลยนะคะพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนสตาร์ทให้ดูนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูกันเลยจ้า เลขไมล์นะคะสำหรับเจ้าคันนี้อยู่ที่ 133,044 กิโลเท่านั้นนะคะพี่ๆขา ไฟหน้าจอไม่มีเตือนอะไรที่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงเครื่องยนต์ที่แบบ ต้องบอกว่าคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะพี่ๆนะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ จัดไปได้เลยจ้า หน้าจอนะคะ หน้าจอ ใช่เป็นทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ ปรับลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ หน้าจอนะคะเป็นเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ ติดมากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะพี่ๆเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เบรกมือแบบ manual นะคะ ส่วนด้านข้างมีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ใส่ของนะสัมภาระนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถใช้งานกันได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ ที่แปลกตาแปลกใจมากคือเบาะค่ะพี่ๆขา ด้านข้าง คนขับนะคะ อันเนี้ยน่าจะไม่มีใครนั่งเลยแหละนะคะ เบาะตึงมากๆเลยนะคะ ตึงๆสวยๆเลยนะสำหรับท่านใดที่กังวลนะคะ ว่าเบาะสีครีมเนาะ จะแบบว่า รักษายากไหมต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเบาะหนังนะพี่ๆขาการรักษาทำความสะอาด อันนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะแอร์แบ็ก7ใบคันนี้แบบจุกๆเลยนะอ่ะมา เดี๋ยวอันจะลองนะคะ ลองถอยให้ดูพี่ๆเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ ตรงนี้นะได้ยินไหมพี่ๆนะคะ เสียงเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ มีที่ชาร์จไฟให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ เอกสารครบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ภาษีพรบเล่มทะเบียนต่างๆนะ มีครบนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ทุกๆคันนั่นแหละค่ะนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ซื้อเข้าซื้อออกของเราทำถูกต้องหมดนะคะ พี่ๆขา กระจกนะ เดี๋ยวให้ดู นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ มาที่ห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะพี่ๆขา ด้านท้ายต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีใครนั่งเลยนะพี่ๆขาเบาะไม่มีย่นเลยนะคะอ่ะ ให้ดู ตรงนี้นะคะ น็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะสครับเพจเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ดีสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะพี่ๆขา นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่ะพี่ๆดูด้านท้ายนะคะ ที่นั่งด้านท้ายกว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปนั่งดูนะคะว่ากว้างไหมนะคะ โอ้โห เหลือแบบเยอะๆเลยนะคะ ส่วนตรงที่ชาร์จไฟนะคะ อยู่ด้านนี้ นะจ๊ะ มีที่ชาร์จไฟให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านเลยค่ะคันนี้พี่ๆราคานะคะ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่หารถใช้งานนะคะ สายประหยัดนะคะ ใช้คันนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญ ถึกและทนสุดๆไปเลยนะคะสำหรับเจ้าเครื่อง อันติสคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝาท้ายกันนะคะ น็อตไม่มีแกะขยับเลยนะคะพี่ๆขาให้ดู เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบรูกลมคมชัดเจนเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ นะคะ เดี๋ยวให้ดู ไฟแท้เดิมเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ โอ้โห ได้พรมเป็นแบบนี้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ถาดรองนะคะ อันนี้เป็นถาดรองนะมาเดี๋ยวอันให้ดู ภายในนะคะ โอ้โห ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ อุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินอยู่ครบนะ ซีลมะพร้าวอยู่ครบนะคะ ทุกจุดนะคะ พี่ๆขารับประกันได้เลยว่าคันนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้มาขายแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ สีดำสวยมากค่ะคันนี้นะสำหรับใครที่หารถใช้งานสายประหยัดสักคันนะคะไม่อยากให้พลาดเลยค่ะคันนี้เลขไมล์แค่ 130,000 กิโลนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูกันที่หน้าห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะปี 2019 ค่ะพี่ๆค่ะเลขไมล์ 130,000 กิโลนะคะราคา 419,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยังอยู่ครบนะคะพี่ๆสติกเกอร์สครับเพจนะคะยังอยู่ครบทุกจุดนะคะแผ่นกันร้อนนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะพี่ขาสภาพต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดู นะพี่ๆดูเลยนะคะว่า ความสดความใหม่นั้นนะคะอันนี้คือ ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้าเลยค่ะพี่ๆ นะคะให้ดูโครงสร้างตัวรถเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้มาขายแน่นอนนะคะไว้ใจได้เลยนะคะซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะมีปัญหาเข้ามาหาพวกเราได้เลยนะคะพี่ๆขา ปลูกอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะพี่ๆเปิดมาแล้วนะคะ24 ปีนะคะพี่ๆขาสำหรับใครที่อยากเห็นรถตัวจริงนะคะพร้อมเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับเจ้าเครื่องยนต์เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะเป็นเครื่องตัวประหยัดของ Toyota เขาเลยนะคะ 16-17 กิโลลิตรแน่นอนนะพี่ๆขาแบตเตอรี่ยังแบบ นี่แบตเตอรี่นะคะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ได้แค่ปีเดียวเองนะพี่ๆนะคะอันนี้ปี 67 เนาะเปลี่ยนมาเมื่อปี 66 นะคะใช้งานกันได้อีกแบบยาวๆเลยนะคะถ้าไม่มั่นใจนะคะบริการของเรานะคะมีตรวจเช็คแบตเตอรี่นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะลมยางนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มต่างๆนะคะเราเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาวสบายใจได้เลยก่อนออกรถนะคะไปละค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ฟังโปรโมชั่นนะคะท้ายคลิปกันค่ะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับใครที่เห็นนะคะคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจเซลแอนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่คันต่อไปนะคะคันนี้นะคะเป็นอันติสนะคะ 1.6G ค่ะปี 2019 นะคะเลขไมล์ 130,000 กิโลค่ะราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่หารถใช้งานนะคะจัดไปได้เลยค่ะคันนี้ไม่อยากให้พลาดนะคะพี่ๆค่ะอย่าคิดนานนะคะอย่าคิดเยอะนะคะรีบเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะหรือถ้ายังไม่สะดวกนะคะโอนจองเข้ามานะคะจับจองเป็นเจ้าของก่อนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะที่ของเรานะคะมีบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเทิร์นรถนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะมีทุกบริการให้พี่ๆนะคะเข้ามาที่เดียวคือบอกเลยว่าจบแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะเอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ 419,000 บาท โทรมาที่เบอร์ 086 นะคะ 344 0045 ติดต่อเซลล์แอนนะคะสำรองจองคิวได้ทุกวันเลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะคะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ